สวัสดีครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับเจ้าของบ้านนี่ครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ แฟนคลับพ่อใหญ่เอกครับผม เอกหนองคูครับ บรรยากาศงานวันนี้ครับ ด้านหน้าก็ขุดหลุมครับ ขุดหลุม ขุดหลุม แต่งหลุมครับ แต่งหลุม เพื่อเทฟุตติ้ง เทฐานรากครับ ดังนั้นช่วงนี้ก็จะเปิดไปทุกตำแหน่งนะครับ ยกเว้นด้านขวามือนะครับ ด้านนู้นครับเนี่ย ด้านขวามือนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ของคนอื่นครับ ส่วนที่ฝั่งเราก็จะเป็นน้ำครับ เป็นหญ้าครับ ที่เซตเอาไว้คือจะเป็นรั้วคาวบอยนะครับ รั้วคาวบอย แต่ว่ามันก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้อยู่ครับ เดี๋ยวค่อยปรับค่อยทำกันนะครับผม ศรีสะเกษสร้างบ้าน สวัสดีครับ สนใจสร้างบ้านโทร 063 789 9666 ครับ 063 789 9666 ครับ นู่นครับ วันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์ครับ แต่ว่าเจ๊จำปีใส่สีแดงนะครับ ช่องนี้ครับ ตรงนี้นะครับ นี่ประมาณ 5 เมตรนะครับ ช่องนี้ 5 เมตร รถเข้าได้นะครับ เป็นรั้วนี่ครับ ตรงนี้ครับ จะเป็นรั้วสแตนเลสครับ เอาเป็นประตูสแตนเลสครับ ขออภัย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูสแตนเลสเช่นเดียวกันครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูสแตนเลสเช่นเดียวกันนะครับผม ถ้าเสร็จแล้วคงจะสวยงามโดดเด่นที่สุดอยู่แถวนี้นะครับผม รั้วสแตนเลสรอบบ้านด้านหน้ากับด้านข้างครับ ด้านหลังเป็นรั้วทึบครับ ด้านขวามือเป็นรั้วคาวบอยครับ เพราะว่าต้องอะแดปจากหน้างานที่มีครับ แม่หน่อยแล้วก็ว่าจะเอาบ่อไว้เหมือนเดิมครับ แกบอกว่ามันเป็นพลังน้ำครับ ที่จะต้องมาเพิ่มความชุ่มเย็นในบ้านครับ วันนี้ช่างด่วนมาในทีมสีเหลืองครับ ส่วนเจ๊จำปีมาในทีมสีแดงครับ เลยไม่รู้ว่าวันนี้วันจันทร์หรือวันอาทิตย์นะครับผม วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมนี่
อันนี้วันอาทิตย์ที่ไหน
ทำไมใส่สีแดง
อุ้ย ไม่เลือกวันค่ะ
อ๋อ วันอาทิตย์ อ่ะ เพิ่นกับสีเหลืองวันจันทร์
วันนี้วันพระ
เหมือนว่าวันนี้วันพระ อ๋อ มันก็เลยสิป่วงๆ จักหน่อยหนึ่ง ลืมไป
วันนี้วันพระ ศีลใหญ่
เออ เลย เรียกอะไร ก็ไม่เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ มีหยังก็สอบถามครับมา พิมพ์มาได้เลยครับผม หรือมีตัวด่วนครับ โทร 063 789 9666 ครับ 063 789 9666 ครับผม เลาะรอบบ้านน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ครับ วันนี้ก็ห้ามกระพริบตาด้วยครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่ากระพริบตาครับ ห้ามเลื่อนผ่านครับ ต้องฟังทุกประโยคนะครับ เพราะว่ามันจะมีอะไรที่เด็ดที่ดีเราก็จะซ่อนไว้ให้พี่น้องเราได้เข้ามาติดตามนี่แหละครับผม สนใจสร้างบ้านโทร 063 789 9666 ครับ ทีมด้านหลังบ้านนี้ก็น่าจะทำทับหลังครับ เททับหลัง เข้าแบบทำทับหลังบ้าน รั้วนะครับผม วันนี้เราจะได้เรือนี้หรือเปล่าครับ พี่น้องโปรดติดตามอย่ากระพริบตานะครับผม ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ หลายคนว่าเราจะทำอันนี้ครับ อันนี้คือทำสเตย์ดึงไว้นะครับ ว่าทำยังไงครับ โปรดติดตามครับ ตอนต่อไปนะครับ ด้านหลังรั้วจะเป็นแบบนี้ครับ หรือไปดูภาพมุมสูงครับ ในเฟซบุ๊กศรีสะเกษสร้างบ้านได้นะครับ เห็นภาพมุมสูงแล้วครับ อลังการงานสร้างขนาดไหนครับ ไปเบิ่งครับ กดไลค์กดแชร์ถล่มทลายออกไปเลยครับ ให้คนทั่วโลกได้เห็นครับ ว่านี่คือบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ บ้านที่มีผู้ชมทั่วโลก ผู้ชมทุกมุมโลกครับ เข้ามาจับต้อง จับจ้องจับมองทุกขณะครับผม นี่ครับ เข้ามาแล้วบอกเลยครับว่าห้ามกระพริบตาเด็ดขาดนะครับ พอกระพริบตาปุ๊บก็จะพลาดช็อตสำคัญของเรื่องราวของบ้านน้องไปเลยครับ ผู้ใดกดข้ามนี่ครับ รับประกันว่าตกข่าวแน่นอนครับ ก็ดูว่าบ้านสองหลังนี้นะครับ เราจะทุบเมื่อไหร่ครับผม ก็ติดตามช่องศรีสะเกษเอาไว้ครับ ห้ามกระพริบตาเลยครับพี่น้อง ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเลยครับ เผลอแป๊บเดียวครับ ทุกอย่างก็จะหายไปครับ ห้ามกระพริบตาครับ บอกเลยว่าห้ามกระพริบตาครับ แล้วก็หลังนี้เราจะเอาไว้ครับ เราจะทำยังไงต่อครับ ก็โปรดติดตามชมตอนต่อไปเช่นเดียวกันนะครับผม ให้กว่าซีรีส์พี่น้องเอ๋ย บ้านหลังนี้ครับ มีอะไรให้เราดูอีกมากมายก่ายกองครับ หลายแบบหลายอย่างหลายเรื่องราวครับ มีแต่ความม่วนซื่นโฮแซวครับ สนุกสนานที่เข้ามาในช่องนี้ครับ มาบ้านหลังนี้ครับ ไก่พ่อใหญ่เอกบ่นี่ ครับ หลังบ้านช่างเพิ่นก็เริ่มทำแบบนี้แล้วนะครับผม เป็นทับหลังครับ เททับหลังครับ เป็นคานน้อยๆ นี่แหละครับ เอาไว้เพื่อยึดระหว่างหัวเสาต่อเสาครับ ไม่ให้มันแตกร้าวได้ง่ายๆ ครับผม ช่วงนี้พี่น้องครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งห้ามกระพริบตาครับ มีช็อตต่อช็อต วันต่อวันครับ เข้ามาแล้วห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดครับ ห้ามกดข้ามแม้แต่นิดเดียว เพราะคือจะมีช็อตสำคัญอยู่ในนี้นะครับผม บางคนเพิ่นเลื่อนผ่านครับ มาแล้ว เอ้า อะไรเกิดขึ้นบ้าง ต้องกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆ ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นบ่อน้ำที่เราเก็บไว้เก่านะครับ บ่อซึมครับ เดี๋ยวต้องมีการปรับปรุง ยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าอาจจะต้องไปชิดรั้วหรือเปล่า เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งครับ ตรงนี้รถแล่นเข้าแล่นออกครับ ส่วนด้านหน้าครับ เริ่มขุด เริ่มขุดครับพี่น้อง เริ่มขุด เริ่มแต่งครับ เดี๋ยวเทฟุตติ้งขึ้นมา เทตอม่อขึ้นมาครับ ทำคานขึ้นมา แล้วก็ก่ออิฐทำแบบนี้ครับ จะได้ค่อยๆ ดู ค่อยๆ เชียร์ ค่อยติดตามกันไปนะครับ แต่ว่าเขามีงานมาเรื่อยๆ ครับ มามีอัพทุกวันครับ หลายช่อง ทั้งทีมหลังบ้าน แล้วก็ทีมผู้รับเหมาสร้างบ้านครับ แล้วก็ช่องต่างๆ ครับ ได้เอาคลิปของเราไปตัดบางส่วน ก็บ่ว่ากันครับ เป็นความสุขเพลิดเพลิน ก็ส่งต่อความสุขความสำราญให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกัน ไปดูหลายๆ ช่องหลายทางหลายอย่างครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้แนวเอ็นแนวขึงผมไว้ครับ ย่านรถมาตกก็พอปานนั้นครับ แต่ว่านี่ครับ เขตทางจริงๆ เราร่นเข้ามา 50 เซนแล้วนะครับผม ร่นเข้ามา 50 เซนแล้วไม่ต้องห่วงนะครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ